สวัสดีครับ อยู่กับเราอีกครั้งนะครับ ฝึกพากย์ไปเรื่อยนะครับ วันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณต่อสู้ระดับพระเจ้าตอนที่ หนึ่งร้อย หกสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ไปรับชมกันเลย ตำหนักเก้าช้าง ลานด้านนอก นายน้อยท่านนี่สุดยอดจริงๆ ไม่คิดว่าท่านจะเก่งกาจขนาดนี้ ในวันนี้ข้ามาพาท่านไปยังลานศิษย์ภายในอันดับสาม ซึ่งเหล่าผู้อาวุโสเห็นสมควรว่าควรมอบมันให้ท่านเป็นกรณีพิเศษ ไปฝางนี่ผลไม้แห่งความแข็งแกร่งข้าขอมอบมันให้กับเจ้า นี่มันขอบคุณ ขอบคุณนายน้อย ขอบคุณมากจริงๆ ข้ามีเพียงจิตวิญญาณ จิตวิญญาณพิภพขั้นที่หกเท่านั้น ทำให้การบ่มเพาะของข้ายากลำบากมาก หากได้ผลไม้นี้มาช่วยข้าต้องสามารถทะลวงผ่านขอบเขตไปได้อย่างแน่นอน นี่คือผลไม้แห่งความแข็งแกร่งจำนวนห้าผล ข้าอยากให้เจ้านำไปแลกเม็ดยาราชันจากหอสมบัติให้ข้าด้วยแล้วกันได้นายน้อย พื้นที่สิทธิภายใน ในตอนนี้ข้าสามารถเข้าสู่และลานสิทธิภายในอันดับสามได้แล้วนี่ ที่นั่นคงเต็มไปด้วยปราณบริสุทธิ์จำนวนมากอย่างแน่นอน นั่นคือชินหนาชินหนานงั้นเหรอ เขาหน้าตาเป็นแบบนี้เองงั้นเหรอ ในที่สุดข้าก็เจอเขาสักที นั่นนะหรอชินหนานชายผู้ที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์มากมายนับไม่ถ้วน ว้าว เขาหล่อมาก ข้าอยากเป็นคนคอยอุ่นที่นอนให้เขาเหลือเกิน น่ารำคาญไม่กี่เดือนก่อนคนพวกนี้มองข้าเราก็เป็นเพียงแค่ขยะนี่สินะ สัจธรรมของโลกใบนี้ผู้แข็งแกร่งคือผู้ถูกต้อง ผู้แข็งแกร่งทำได้ทุกอย่าง ลานแห่งนี้มีลมปราณหนาแน่นมากกว่าลานศิษย์ภายนอกถึงห้าเท่า หากเป็นที่นี่ข้าต้องพัฒนาได้อย่างรวดเร็วแน่ ฟุบ หืม ฟึ่ง น้องชินหนานยินดีด้วย ข้าอยากจะพบเจ้าหน่อย สถานที่คือลานภายในระดับที่ สี่สิบสาม จากหงลี่ หลีหง เป็นศิษย์พี่หลีหงจริงงั้นเหรอ คราวก่อนศิษย์พี่หลีหงก็ได้สอนบทเรียนทำให้ข้าเข้าใจถึงความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นอย่างมากในเมื่อนางเชิญมาแบบนี้ยังไงข้าก็ต้องไป สถานที่หลอมยุทธภัณฑ์พื้นที่ศิษย์ภายใน เต็ง ศิษย์พี่อ้าวชินหนานมาทางนี้สิ ศิษย์พี่หลีหงข้าต้องขอบคุณท่านอีกครั้งที่ช่วยที่ช่วยสอนข้าในตอนนั้น ไม่เป็นไรหรอก แต่ในวันนี้ที่ข้าเรียกเจ้ามา เพราะมีใครบางคนต้องการพบเจ้า ใครกัน เจ้านะเหรอชินหนาน โอหยางจุ้น ขอบเขตเซียนเทียนขั้นที่สิบอีกเพียงนิดเดียวเขาก็สามารถทะลวงไปยังขอบเขตราชันได้และยังมีจิตวิญญาณพิภพขั้นที่สิบรวมทั้งครอบครองยุทธภัณฑ์ขั้นโหเทียงไม่ธรรมดา น้องชินหนานนี่คือศิษย์พี่โอหยางจุ้นเป็นเขาเองที่อยากจะพบกับเจ้าศิษย์พี่โอหยางที่อยากจะพบข้าในวันนี้มีเรื่องอะไรงั้นหรอศิษย์น้องเหตุที่ข้าอยากจะพบเจ้าในวันนี้เพราะข้าอยากจะเชิญชวนเจ้าให้มาเข้าร่วมกับตำนานจักรพรรดิตำนานจักรพรรดิตำนานจักรพรรดิคือกลุ่มที่รวบรวมเอาอัจฉริยะทั้งหมดของนิกายจิตวิญญาณเอาไว้ด้วยกันกลุ่มนี้จัดขึ้นโดยศิษย์พี่โอหยางและข้าเองก็เป็นหนึ่งในนั้นตราบใดที่เจ้าเข้าร่วมตำนานจักรพรรดิของพวกเราไม่ว่าเรื่องใดๆภายใต้นิกายจิตวิญญาณนี้เราสามารถทำให้เจ้าได้และยังมีอัจฉริยะมีอันดับแปดในสิบคนเข้าร่วมขออภัยศิษย์พี่ข้านั้นชินชากับอิสระซะแล้วจึงไม่อยากตกเป็นเบี้ยล่างของใครหวังว่าท่านจะเข้าใจนี่คือคำสั่งชินหนานอย่าคิดว่าเป็นอัจฉริยะที่มีเบื้องหลังน่ากลัวแล้วจะสามารถอวดดีได้เช่นนี้ข้าอุตส่าห์ให้เกียรติเชื้อเชิญเจ้าให้เข้าร่วมกับตำนานจักรพรรดิแต่เจ้ากลับปฏิเสธข้าเจ้ากล้ามากนะชินหนานศิษย์พี่หลีหงข้าขอตัวท่านไม่ควรพูดจาเช่นนั้นกับชินหนานไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์หรือเบื้องหลังเขาก็ไม่ตังเขาก็ไม่ต่างจากท่านเลยหลีหงเจ้ากล้าดียังไงถึงมาพูดกับข้าเช่นนี้หากไม่เห็นแก่หน้าพี่ชายเจ้าข้าจะสังหารเจ้าซะไร้สาระคิดว่าข้าสนงั้นหรอต่อให้ท่านจะเป็นบุตรของขั้นรอบรู้ข้าก็ไม่เกรงกลัวสาวน้อยเจ้าไม่ไว้หน้าข้าเลยนะช่างเถอะรีบไปตามหลีเฟยให้มาจัดการชินหนานเร็วๆเข้าฮึชินหนานข้าอยากจะรู้นักว่าเจ้าจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงลานบ่มเพาะลานที่สามข้าต้องรีบแข็งแกร่งขึ้นให้เร็วที่สุดชินหนานเจ้านี่มันร้ายกาจจริงๆข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะปกปิดจิตวิญญาณของตนเองมาโดยตลอดท่านพี่ข้าต้องขออภัยที่ต้องปิดบังเรื่องนี้เอาไว้หวังว่าเรื่องนี้จะไม่มีผลกระทบต่อความเป็นพี่น้องของเราฮ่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 าไม่เป็นไรท่านพี่เชิญชินหนานเมื่อครู่เจ้าไปมีเรื่องกับโอหยางมาใช่หรือไม่เจ้ารู้เจ้ารู้ไหมว่าเขาเป็นใคร ท่านพี่ ท่านก็รู้ ว่านิสัยข้าเป็นเช่นไร ข้าไม่สนว่าเขาจะมีเบื้องหลังอย่างไง น้องพี่แต่นี่มันต่างออก ไปโอหยางจุนสำหรับนิกายจิตวิญญาณแล้วมีอำนาจราวกับจักรพรรดิ อย่างนี้เองมิน่าเขาถึงกล้าข่มขู่ข้า แต่เสี่ยวชินสู้ ขออภัยนะฮะถ้าอ่านชื่อผิด ก็กำลังมีปัญหากับโอหยางจุนปัญหาปัญหาอะไรกัน ข้าได้ยินมาว่า เซียวฉินชู่เป็นลูกของผู้อาวุโสแต่ต่อมาพ่อและแม่ของนางจากไปอย่างไม่ทราบสาเหตุจึงทำให้ผู้อาวุโสคนนั้นรัก นางมาเป็นบุตรคนธรรมและผู้อาวุโสคนนั้นให้สัญญาว่าจะยกนางให้โอหยางจุน คนพวกนี้มันจะมากเกินไปแล้วแสดงว่าพวกมันต้องบังคับนางอย่างแน่นอน ชินหนานเจ้าคิดจะทำอะไรกันอยู่ เจ้าคิดยังไงกับเสี่ยวชิน กันแน่ คิดยังไงสำหรับข้านางก็เป็นเหมือนพี่สาวนางคอยดูแลข้ามาโดยตลอดข้าไม่คิดเลยว่า ไม่คิดล่วงเกินนาง ข้ารู้ตั้งนานแล้วว่าน้องข้านิสัยเป็นเช่นนี้ น้องพี่ไม่ต้องกังวลไปหากข้ายังมีชีวิตอยู่จะไม่มีใครทำร้ายเจ้าได้แน่นอน ข้าว่าที่เขาต้องการสังหารเจ้าไม่ใช่เพียงเพราะเรื่องเซียวฉิน หรอกคงเป็นเพราะเก้าฉานและพ่อของโอหยางไม่ถูกกันมากกว่า ไม่แปลกใจเลยทำไมเขาถึงต้องการสังหารข้าขนาดนั้น น้องพี่อย่าเพิ่งไปสนใจสิ่งที่เจ้าควรทำในตอนนี้คือบ่มเพาะให้เร็วที่สุด อืม ผลไม้แห่งความแข็งแกร่งช่างลึกลับจริงๆ น่าเสียดายที่มันใช้เพียงแค่ครั้งเดียว ฟึง สามวันต่อมา สามวันผ่านไปด้วยหินแห่งความละเอียดอ่อนในที่สุดข้าก็เข้าสู่ขอบเขตความสมบูรณ์ของนาทีแห่งความละเอียดอ่อนสักที แตง ฟุบ ในตอนนี้แม้แต่ขอบเขตเซียนเทียนขั้นสามก็ไม่ใช่คู่มือของข้าอีกต่อไป ชินหนานออกมาเดี๋ยวนี้ข้าหลีเฟยต้องการพบเจ้า หลีเฟยจำได้แล้วเขาคือคนที่ข้าแย่งมีดเจ็ดดาเจ็ดมารไปนี่เอง เจ้าสินะชินหนาน ชินหนานข้าไม่สนว่าเจ้าจะมีเบื้องหลังอย่างไงหากไม่อยากตายก็จงทรง มีดเจ็ดดาบไม่ข้าซะโดยดี อาฮ่าฮ่าเจ้านี่เองหลีเฟยเจ้าสินะเป็นศิษย์ภายในที่ติดหนึ่งในสิบอันดับแรกการปกเพาะขอบเขตเซียนเทียนขั้นที่เจ็ดจิตวิญญาณขั้นที่สิบ แต่สำหรับข้าความแข็งแกร่งของเจ้าไม่เพียงพอที่จะสังหารข้าคนนี้ บังอาจ นั่นหลี่เฟยไม่ใช่หรอ เขากำลังต่อสู้กับชินหนานงั้นหรอ หลี่เฟยเป็นคนที่บ้าคลั่งมาก ชินหนานคงรอดยากแล้วแหละ ช่างน่าเสียดายพรสวรรค์ของชินหนานจริงๆ เขาไม่น่ามาตายแบบนี้เลย ชินหนาน ข้าก็รู้ดีว่าเจ้าเจอกับศัตรูที่เก่งฝ่าตนมากมาย และทุกครั้งเจ้าก็สามารถผ่านมาได้โดยตลอด งั้นข้าขอท้าเจ้าให้มาประลองกันที่ลานตัดสินเป็นตาย หากเจ้าแพ้ข้าต้องการเพียงมีดเจ็ดดาบ หากเจ้าชนะข้าจะมอบสมบัติทั้งหมดให้เจ้า หลี่เฟยขอบเขตเซียนเทียนขั้นเจ็ดแบบเจ้ามาท้าข้าประลองในลานเป็นตายงั้นเหรอ ผลมันก็รู้ๆกันอยู่ ทำไมข้าต้องตอบตกลงด้วยล่ะ วันนี้มันแปลกนะ ทำไมหลี่เฟยถึงกล้าท้าทายชินหนานเช่นนั้น เขาไม่กลัวสองขอบเขตเหนือฟ้าหรือไง นั่นสิ หลี่เฟยขอบเขตสูงฝ่าชินหนานมาก ทำไมเขาต้องตกลง น่าสนใจ ข้าอยากจะรู้นักเรื่องในวันนี้มันจะใหญ่โตขนาดไหน ฮ่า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 ข้าเลอะ ข้าเคยได้ยินมาว่าน้องชินหนานไม่เคยกลัวอะไร ในลานตัดสินแห่งความแห่งชะตากรรมนั้น เขาคือคนที่เอาชนะอัจฉริยะของทุกนิกายและกลายเป็นคนแรกที่ผ่าน การทดสอบทั้งหมด ดังนั้นศิษย์น้องชิน เจ้าจะกลัวอะไรกัน หากเป็นข้าข้าจัดการกับหลี่เฟยยังทารุณเลยแหละ โอหยางจุนข้ากับหลี่เฟยมีเรื่องกัน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับท่าน เจ้า ดี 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 ชินหนาน ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเป็นคนที่หยิ่งทะนงและไม่กลัวอะไรเลยเช่นนี้ ข้าคงหวังสูงไปงั้นละก่อน ในเมื่อเจ้าไม่กล้ารับคำท้าของข้างั้นขอตัวก่อน ช้าก่อน ได้เจ้ามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะประลองเป็นตายกับข้า การประลองจะมีขึ้นในอีกสองเดือน และตอนนั้นข้าจะเป็นคนมอบความพ่ายแพ้ให้เจ้าเอง นี่ชินหนานเขายังมีสติอยู่งั้นเหรอ เขาต้องการเวลาเพียงสองเดือนเนี่ยนะ เวลาเพียงสองเดือนจะทำอะไรได้ เป็นอะไรไป เจ้าไม่กล้างั้นเหรอ หากไม่กล้าละก็หุบปากแล้วรีบๆใส่หัวไปได้แล้ว เจ้า ได้สองเดือนหลังจากนี้เจอกันที่ลานประลองแห่งชีวิตและความตาย เชิญใช้เวลาที่เหลือซะให้พอชินหนานหลังจากนี้สองเดือนจะเป็นวันตายของเจ้า ข้าบอกเจ้าเรื่องโอหยางแล้ว แต่ทำไมเจ้ายังไปท้าทายเขา แถมยังไปประลองกับหลี่เฟยอีก น้องพี่เจ้าทำบ้าอะไรลงไปกัน ท่านพี่ไม่เห็นจะต้องโกรธข้าขนาดนั้นเลย โอหยานจุนรังแกข้า ไม่ให้ข้าตอบโต้เลยงั้นเหรอ ส่วนเรื่องหลี่เฟยท่านโปรดวางใจข้าชนะเขาได้อย่างแน่นอน อะไรกันเจ้าไปเอาความมั่นใจขนาดนั้นมาจากไหนต่อให้เจ้าบ่มเพาะตลอดทั้งสองเดือนมันก็ไม่ทำให้เจ้าเทียบเคียงเขาได้เลย ท่านพี่ท่านพอจะสงบใจแล้วรับฟังข้าได้หรือยัง ในความคิดของทุกคนต่างก็คิดว่าข้าจะพาตัวเองไปตาย แต่สำหรับข้าหลี่เฟยไม่ได้น่ากลัวเลย ข้าเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอน ท่านพี่โปรดวางใจข้าจะเป็นคนจัดการหลี่เฟยเอง งั้นนอกจากการบ่มเพาะแล้วเจ้าต้องรีบฝึกทักษะการต่อสู้เอาไว้ด้วย ใช่แล้วท่านพูดถูก แตงนับว่าเป็นผลตอบแทนที่ไม่เลวสำหรับผลไม้แห่งความแข็งแกร่งเพียงห้าผล หวังว่า สี่พัน เม็ดยาราชันจะช่วยให้จิตวิญญาณของข้าเลื่อนขั้นได้ หนึ่งก้านธูปผ่านไปไม่จริงมันไม่เพียงพองั้นหรอ การบ่มเพาะเพียงขอบเขตเซียนเทียนขั้นสองแต่กลับกล้าท้าทายขั้นที่เจ็ดสมกับเป็นข้ารับใช้ของเรา เวลาสองเดือนนับจากนี้เราเจ้าหญิงจะเป็นคนช่วยเจ้าเอง เจ้าหญิงมาพอดีข้าขอยืมเม็ดยาของท่านหน่อยได้ไหม เราเจ้าหญิงคนนี้ยาจกมากคงไม่อาจมีเม็ดยาให้เจ้ายืมได้หรอก ฮะ หากท่านไม่มีงั้นก็เชิญออกไปเถอะข้าจะบ่มเพาะต่อ ถึงข้าจะไม่มีเม็ดยาให้เจ้าแต่ข้าก็มีวิธีหาให้เจ้าได้แปดหมื่นไม่สิอาจจะแสนเม็ดยาราชันเลยนะ วิธีวิธีอะไรงั้นหรอ ชุบชิกชุบชิก ฮะ ว่าไงนะ วันลงทาง เอววังลงทัน ใคร ข้านำจดหมายจากชินหนานมาให้ จดหมายอะไรกัน หอประชุมหอลงทัน ตอนเดือนนี้มีการต่อสู้ สามสิบเจ็ด ครั้ง การละเมิดทั่วไปส่งให้ผู้โสจัดการก็แล้วกัน โอ้ พวกเจ้าอยู่กันครบเลยนะ ข้ามีจดหมายจากชินหนานมาให้ นี่มัน หอทักษะ หอสมบัติ หอฝึกตน หอเป็นตาย หอใหญ่ทุกหอต่างถูกเจ้าหญิงเมยเมย เจ้าหญิงเมียวเมียวนะฮะ ส่งจดหมายจากนั้นไม่นานนั้นก็ส่งทุกครบทุกหอ ลานปกเพาะสิทธิภายใน วันนี้เราเจ้าหญิงเป็นตัวแทนของชินหนาน นี่คือจดหมายที่รับฝากจากชินหนานมามอบให้เจ้าทุกคน ชินหนานต้องการยืมเม็ดยางั้นหรอในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อน นี่เพียงแค่เขาต้องการเม็ดยาเขาจึงกลับทำให้นิกายของเราวุ่นวายขนาดนี้เลยงั้นหรอ น่าสนใจข้าว่าจะให้ชินหนานยืมสักสองพันเม็ดยาเซียนเทียน เฮ้เฮ้เฮ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ข้าว่าควรให้เขายืมนะไม่ได้ไม่ได้มันเป็นใครกันพวกเราจึงต้องเอาเม็ดยาให้มันข้าว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะหากให้เขายืมฮ่าเป็นเช่นนั้นฟุบเจ้าหญิงยาพวกนี้มีประมาณเท่าไหร่กันประมาณห้าแสนเม็ดยาราชันอะไรนะห้าแสนเม็ดเพียงแค่ขอยืมเม็ดยาจากคนอื่นทำให้ข้าได้เม็ดยาขนาดนั้นเลยงั้นหรอฮ่าฮ่าฮ่าข้าไปขอยืมเม็ดยาจากเก้าฉานหนึ่งแสนและขอยืมจากผู้โสภายในทั้งหมดอีกสองแสนและได้จากผู้โสภายนอกอีกหนึ่งแสนและได้จากทางจ้างไทยี่อีกสามหมื่นเม็ดยาที่เหลือได้มาจากกงหยางท่านทำอะไรลงไปอะไรของเจ้าชินหนานเราเจ้าหญิงคนนี้อุตส่าห์เดินทางนำจดหมายของเจ้าไปแจกจ่ายให้คนทั่วนิกายแทนที่เจ้าจะสำนึกบุญคุณเจ้ากลับจริงของท่านข้าขอโทษงั้นงั้นก็รีบกินเม็ดยาพวกนั้นเข้าไปซะชินหนานข้าอุตส่าห์เป็นคนหาเม็ดยาให้เจ้าตั้งห้าแสนเจ้าบอกอะไรข้าหน่อยได้ไหมท่านเป็นคนช่วยหาเม็ดยาให้กับข้าเจ้าหญิงหากท่านต้องการอะไรก็บอกข้ามาได้เลยข้าไม่ได้ต้องการอะไรหรอกเพียงแค่อยากจะถามว่าเจ้าสักหน่อยท่านอยากจะรู้อะไรเรื่องนั้นเป็นคำถามที่ง่ายการที่เจ้าขอเวลาสองเดือนก่อนที่ก่อนการเผชิญหน้ากับหลี่เฟยแถมยังต้องเม็ดแถมยังต้องการเม็ดยามากมายขนาดนั้นแสดงว่าจิตวิญญาณของเจ้าต้องพิเศษกว่าคนอื่นพูดให้ถูกก็คือจิตวิญญาณของเจ้าสาสามารถพัฒนาได้ด้วยเม็ดยาถูกต้องหรือไม่เจ้าหญิงต้องขออภัยแม้ท่านจะเป็นคนช่วยข้าเม็ดช่วยหาเม็ดยาให้กับข้าข้าก็ไม่สามารถบอกท่านได้นี่เม็ดยาของท่านเจ้าไม่บอกก็ไม่บอกเจ้าคนขี้เหนียวน้อยบอกไปแล้วนี่ข้าไม่ต้องการเม็ดยาขออภัยด้วยเจ้าหญิงเฉพาะความลับเรื่องจิตวิญญาณเท่านั้นที่ข้าไม่อาจจะบอกใครได้หวังว่าเม็ดยาพวกนี้จะทำให้ข้าไม่ผิดหวังนะหนึ่งพัน สามพัน แปดพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน สองหมื่น อะไรกันแม้จะดูดซับเม็ดยาไปมากมายแต่กลับไม่มีทีท่าว่าจิตวิญญาณของข้าจะพัฒนาเลยห้าแสนเม็ดยามันจะเพียงพอหรือเปล่านะในวันนี้ข้าต้องเลื่อนขั้นจิตวิญญาณให้ได้ไม่ว่าจะเสียเม็ดยาไปมากแค่ไหนก็ตามทีหนึ่งแสนสามพัน สี่แสน สี่แสนห้าหมื่นแตง ยังยัง ยังไม่เลื่อนขั้นอีกงั้นเหรอ เหลือเพียงห้าหมื่นเม็ดยาเท่านั้น โอกาสสุดท้ายแล้ว ครั้งนี้ต้องทำให้สำเร็จให้ได้ สี่แสนหกพัน สี่แสนแปดหมื่น สี่แสนเก้าหมื่น ห้าแสน เต็ง สำเร็จในที่สุดก็เลื่อนขั้นสักที ฟุบ ไม่จริง นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันอะไรกันเหตุใดการใช้เม็ดยาราชันตั้งห้าแสนเม็ดยังไม่อาจเลื่อนขั้นจิตวิญญาณแห่งพระเจ้าได้ จิตวิญญาณแห่งพระเจ้าเลื่อม ลี่เอ๊ะ ขออภัยนะ เริ่มกลายเป็นปัญหาแล้วแล้วสิหากว่าต้องใช้เม็ดยาจำนวนมากขนาดนี้ในการเลื่อนขั้น ข้าเพิ่งขอยืมเม็ดยามากมายจากผู้คนทั่วนิกายและคนที่นี่จะเอาเม็ดยาจากที่ไหนมาเพิ่มอีก ใช่แล้วบางทีโอโอหยางจุนอาจจะให้เม็ดยาข้าก็ได้นะ ล้างสิทธิ์ภายในร้านที่หนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ชินหนานเพิ่งขอยืมเม็ดยามาจากผู้คนในนิกายเขาจะทำอะไรแล้วเม็ดยาพวกนั้นมันจะช่วยอะไรได้ มันจะมีอะไรน่ากลัวเจ้าจะไปใส่ใจการที่มันไปเที่ยวยืมเม็ดยาทำไมกันเจ้าอาจจะรู้สึกโล่งใจมากขึ้นก็ได้หากข้าบอกว่าภายในเวลาสองเดือนข้าจะให้เจ้าบ่มเพาะในห้องแห่งดวงดาราและข้าจะให้เม็ดยาแก่เจ้าด้วยแม้มันจะไม่ใช่เม็ดยาราชันแต่ข้าว่ามันมีมาก มันก็มากพอจะให้เจ้าทะลวงขอบเขตเซียนเทียนขั้นเก้าได้อย่างสบาย ห้องแห่งดวงดารางั้นเหรอขอบคุณมาก ฟุบ ถึงโอหยางจุนข้าขอพูดตรงๆเลยนะเม็ดยาที่ข้ายืมมาจากทุกคนมันหมดแล้วข้ารู้ว่าท่านโอหยางจุนมีอำนาจเทียบเท่าจักรพรรดิในนิกายและมั่งคั่งมากข้าจึงอยากจะขอยืมเม็ดยาชักหนึ่งแสนเม็ดยาราชันข้าหวังว่า โอหยางจุนจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งนิกายจิตวิญญาณจะเมตตาข้าบ้างจากชินหนาน ชินหนานเจ้าจะโอหังมากไปแล้ว ชินหนานอย่างนั้นเหรอท่านโอหยางมันเขียนว่าไงมันต้องการอะไรกัน มันต้องการยืมเม็ดยาจากข้าหนึ่งแสนเม็ดยาราชันหนึ่งแสนนี่มันบ้าไปแล้ว มันยั่วโมโหข้ายังไม่พอแถมมันยังหาประโยชน์จากข้าอีกด้วยหนึ่งแสนเม็ดยาราชาราชันอย่างนั้นเหรอขยะอย่างมันเพียงแค่เม็ดยาชำระล้างร่างกายก็เพียงพอแล้วซีเฝยฝากเจ้าด้วย ตกลงข้าจะเอาไปให้มันเอง ร้านสิทธิ์ภายในร้านอันดับหนึ่งนี่เขาให้ข้ามาจริงๆงั้นเหรอน่าแปลก แต่ก็ช่างเถอะรีบตรวจสอบเม็ดยาก่อนดีฝ่าเม็ดยาชำระร่างกายงั้นเหรอช่างเถอะยังไงมันคือเม็ดยาอยู่ดี แตง นี่มัน จิตวิญญาณของข้าทะลวงขั้นแท้จริงแล้วงั้นเหรอ อ่า ข้าไม่ถึงเลยว่าเพียงแค่เม็ดยาชำระร่างกายจะทำให้จิตวิญญาณข้าเลื่อนขั้นกระทันหันแบบนี้ นี่มัน ฟุบ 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 เหตุการณ์เมื่อครู่มันเป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ แล้วเหตุใดข้าต้องร้องไห้ออกมาด้วย เอาและปัญหาคือความลึกลับของจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้แห่งพระเจ้า ข้าต้องรู้ความลับแห่งจิตวิญญาณนี้ให้ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดคือจิตวิญญาณของข้าทะลวงขั้นแท้จริงแล้ว ฟุบ แตง นี่มัน ฟุบ จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม บาย